ครับ สวัสดีครับ OHM TOYS Channel นะครับ วันนี้มีตัว TiFa มาให้ดูครับ ก็เป็น อ่านางเอก <laughs> ในในส่วนของ อ่า Final Fantasy นะครับ เป็นเกมนี่ คือทุกคนเนี่ยทำเป็นในส่วนของโมเดลกันเยอะมากนะครับ หลายค่ายนะ แล้วก็สวยด้วยนะครับ ตอนแรกนะครับผมว่าจะเอา พี อาร์ พี อาร์ ไค เค โอ มาแล้วนะ <laughs> ในงานนั้นนะครับ เพราะว่ามันสวยจริงๆนะครับ แต่พอมาดูดูไปดูมานะ ผมว่าถ้าซื้อหัวมาใส่นะครับ แล้วก็ใส่ชุดนะฮะ ตามที่เราชอบนะ ราคาจะถูกกว่านะครับ หัวตัวนี้นะครับ ตัว TiFa เนี่ยผมได้มาอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ รวมส่งนะครับ ส่วนเสื้อนะครับกับกระโปรงชุดนี้นะฮะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ นะครับ ถุงเท้าตัวนี้ก็ได้มาถูกนะ อยู่ที่ เก้าสิบ บาทนะครับ ถุงเท้าตัวนี้นะฮะรองเท้าก็ได้มาเซตนะ เป็นเซตนะสี่ สี่คู่นะยี่สิบห้าบาทนะครับ ส่วนตัวตุ๊กตาเนี่ยนะฮะส่วนตัวนี้นะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ นะครับ รวมแล้วนะครับก็ประมาณพันนิดๆนะครับ ไม่แพงเลยในส่วนนี้นะครับ กับถ้าเราซื้อตัวลิขสิทธิ์เนี่ยอยู่ สี่พันเจ็ดร้อย นะฮะตามชุดสีสีดำเนาะ สีดำชุดสีดำแล้วก็ชุดสีม่วงนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะ เพราะว่าผมว่าตุ๊กตาตัวเนี้ยมันจะไม่ทำให้อ่าในส่วนของการลอกนะฮะ ของตัวหุ่นเนี่ย เพราะว่าเราใส่ชุดมันอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าตาใกล้ๆนะครับเผื่อ อ่า ท่านผู้ชมสนใจเนาะน้องๆสนใจที่จะเอาตัว ซื้อตัวแล้วก็ซื้อหัวแยกนะครับ มาประกอบกัน ผมว่าโอเคเลยนะครับ นี่ดูหน้าเถอะ คือตัวนี้งานของอ่าจีนนะ ซื้อใน Shopee นะ ผมว่าสวยเลย นะฮะ ดูดูผมนะฮะ ดูผมมัน นะครับ นี่ มัดผมมาสวยเลยนะฮะ ก็แล้วแต่จะแต่งนะ ตัวนี้นะฮะ แล้วแต่จะแต่งนะครับ ในส่วนของตัว ตัวหุ่นนะ ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ เพราะมือตัวนี้ก็มีเปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนเป็นมือ มือปล่อยสบายนะครับ มือจับอาวุธนะฮะ นะครับ มือกำนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีอาวุธเนาะ ผมก็เลย ทำในส่วนของตัวนี้หน้านะฮะ แววตานี่สวยเลยนะ สวยสมจริงนะฮะ ตัวนี้เขาก็ใส่ ตัวเยลมาแล้ว นะ ผมก็ให้มันเหมือนเดิมนะฮะ สวยดี นะครับ ก็ลองดูนะเผื่อมีใครสนใจนะครับที่จะเอา อ่าในส่วนของตัว ซื้อหัวแยกนะครับแล้วก็ซื้อตัวมาต่อกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า นี่ผมลองยืนเองนะโดยไม่ใช้ขาตั้งนะฮะในส่วนนี้ ก็ยืนได้นะครับเพราะหุ่นแข็งแรงนะครับ หุ่นแข็งแรงดีนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ นำมา ตั้งโชว์เนาะเราไม่มีตังค์ซื้อในส่วนของตัวแพงๆเนี่ยเราซื้อแบบนี้ก็จบเลยนะฮะในส่วนนี้เดี๋ยวลองตั้งกับตัว อ่าออโตเมต้าดูนะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับเทียบกันนะครับ ครับก็เทียบกับออโตเมต้านะครับ ที่เคยรีวิวไปนะตัวนี้ก็ อย่างที่บอกนะแค่ชุดนะกับหัวนะ สามพัน นะครับ สามพันห้าร้อย นะฮะ ตัวอีก หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ตัวตัวนี้ก็พออยู่เก่าๆนานๆเนี่ย อ่ามันก็ ฝุ่นอะไรเกาะแล้วก็ลบออกยากนะฮะทำความสะอาดยากนะครับแล้วก็แตกแล้วอ่ะ ผิวหนังแตกหมดแล้วนะครับอยู่หลายปีนี่แตกเลยไม่คุ้มเลยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวพลาสติกตัวเนี้ยก็ อย่างมากนะครับแตกที่ขอบนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ตัวขาแขนนี่ไม่ไม่เป็นไรนะฮะในส่วนนี้นะครับ ก็ลองดูครับเผื่อจะซื้อหัวนะครับแล้วก็ชุดที่เราต้องการมาใส่ นะครับให้มันสวยงามนะครับ ตามที่เราต้องการเรา save งบด้วยตัวนี้ต้องบอกว่า save งบเยอะเลย นะครับ ครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าสนใจก็ไปจัดกันได้เลยนะครับในส่วนของหัว TiFa นะครับงาน ในหนังเรื่องนะฮะในเกมนะฮะ อ่า Final Fantasy นะครับก็ลองดูนะฮะอันนี้ก็เกมเหมือนกันนะฮะ Automata นะครับตัวนี้ก็เป็นอะไรที่โอ้โหทั้งสองสองค่ายเนี้ยเขาเอามาจัดทำเป็นอ่ายืนนะฮะยืนในชุดเซ็กซี่นะครับแล้วก็ยืนในชุดที่สู้รบนะครับที่มันสวยงาม ก็แนะนำนะครับเผื่อสนใจนะครับครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า